กลับสู่ยามเช้าของบาตู กับเลโอน่าและ The Sims Star Wars DLC กันต่อนะครับ ใน part นี้เราจะฝึกฝนการเป็นเจไดกันครับ เราสามารถฝึกได้นั่นแหละ จากตรงนี้เลยนี่ไง เราก็ใช้คำสั่งตัวนี้ในการฝึก lightsaber เราได้ แต่ค่าที่เราได้อะมันจะเป็นค่าฟิตเนสครับ มันจะไม่มีค่าอื่นเข้ามาไง ซึ่งอันนี้เสียดายเนาะ เราไม่สามารถฝึกพลัง Force ของเราได้ สุดเศร้าเลยอะแล้วก็วันนี้ครับ ผมจะพาไปทำภารกิจตัวหนึ่งก็คือตรงนี้ นี่ไง เราสามารถ challenge lightsaber ของเราได้ครับ ผมว่ายิ่งค่าฟิตเนสเราเยอะนะ เราจะยิ่งเหมือนกับชนะได้มากขึ้นไง แล้วมันก็เป็นภารกิจลับด้วยครับ เห็นปะเพราะฉะนั้นผมจะลองสู้หรือ challenge ดูครับ ว่าได้ของอะไรนะอ่ะฮะ ฟิตเนส5เนี่ยแหละกำลังดี ตอนแรกผมว่าจะพาไปฝึกกับเลใช่ไหม แต่เขาเหมือนกับว่าประลองการต่อสู้เลยครับ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เราไม่สามารถท้าดวลแบบภาค Magic ได้ไง มันจะไม่มีของพิเศษให้เรา ผมก็จะไม่ท้าดวลละกัน เพราะว่าผมทำ challenge นี้เสร็จอะเราจะไปหานี่กันครับ นี่ เราจะเจอชีเวคาด้วยครับ อย่างแจ่มเลย คู่หูฮานโซโลนั่นเอง อันนี้เขาแพ็กใหม่ไง ฮานโซโลน่าจะตายไปแล้วเนาะ เสียดายอะ อยากเจอฮานโซโลอะ เราก็ต้องไปหาเขาที่นี่ครับ นี่ไง เขาอยู่บนยานตลอดเลย ผมก็อยู่ที่นี่ตั้งนานไม่เห็นเขาอะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำภารกิจตัวนี้กันครับ หามือขวาของฮานโซโลกันนะ ตอนนี้ขอ challenge ดูก่อนว่าผ่านหรือเปล่านะ ดูฝึกใหญ่เลย มันได้ค่านั่นแหละฟิตเนสอะ โอเคไม่เป็นไรครับ ลองสู้เลยดีกว่า เผื่อชนะ ดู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 มีคนมาเชียร์ด้วย ที่จริงเราต้องไปฝึกในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเรานะ ถ้ามาฝึกตรงเนี้ยไลพวก stormtrooper เห็นน่ะ อาจจะมีปัญหาก็ได้ครับ เพราะเราเป็นเจไดไง สายขาวสายขาว ลอง challenge ดูดิ ว่ามันมีอะไรพิเศษให้เราหรือเปล่า อ๋อ นี่ไง มันจะเป็นภารกิจของเมืองนี้เหรอ เราจะได้ Force พิเศษเปล่าวะเนี่ย ถ้าเราทำภารกิจตัวนี้ผ่าน ได้เงิน 200 ครับ ต้องทำอะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน Complete Lightsaber Challenge โอเค แล้วภารกิจเก่าผมหายไปเลยอ่ะ นี่ไง มีภารกิจใหม่ขึ้นมา เราต้อง challenge กับคนในนี้แหละครับ ในเมืองเนี้ย เดี๋ยวนะ แล้วเขาจะมี lightsaber กันเหรอ นี่ไง โคตรแจม อ๋อ มีพวกไอ้นี่ด้วยครับ เจไดรุ่นหลัง นี่ไง เราก็สามารถ challenge กับเขาได้ครับ ต้องเป็นประมาณนี้เท่านั้นนะ โอเค มาเถอะ อันนี้เหมือนภาค Magic เลยเนาะ Realm of Magic อะเราจะสามารถท้าดวลเพื่อเอาเงินรางวัลได้ เป็นแมตช์ไอ้นี่นะ แมตช์การดวลระหว่างเจไดเกิดใหม่ โคตรแจ่มมาเถอะ ดูดิ มาแล้ว มาแล้ว เทส ดาบสีฟ้าเหมือนกันด้วยแสดงว่าเป็นสายสว่างครับ โอ้แจ่มอะเนาะดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห การท้าประลองนี้เอ้า แล้วเลโอน่าผมหิวข้าว สุดเซ็งยังไม่ได้กินข้าวเลย น่าจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ค่าตัวไหนครับบีบีเชียร์ด้วยเห็นปะน่ารักเชียร์บีบีผมอะ เอาว่าเอาว่า เจไดเกิดใหม่ทั้งสองคนครับ ผมลองสู้กับเลแล้วไงแพ้เลเลโคตรเก่งอะพูดเลย เสียดายเนาะดาบเหมือนกันอะสีอะไม่งั้นจะแจ่มกว่านี้ เขาน่าจะใส่ขาวกันหมดครับสองคนไง เอาว่ะเอาว่ะสู้ๆหนูเลโอน่า หลบได้หมดอะพูดเลย ฮะ โดนฟันทีน่าจะหัวหลุดเลยเนาะจับ lightsaber แล้วดู มีคนเชียร์ด้วย ไอตอมพูเปอร์นาย มันใช่เรื่องไหมเนี่ย เขากำลังสู้กันอยู่เนี่ยสุดเซ็ง ชนะแน่นอนหรือเปล่า บีบีอย่าขวางเล่าหนูอะ เราขอชนะแมตช์นี้ก่อนจะเอาเงิน มาหาซื้อของไม่ใช่อะไร จะจบแมตช์แล้วโอ้โหแพ้ว่ะ นี่ไง โอเค ฮะ แมตช์แรกเราครับแพ้ไป ขอกินข้าวก่อนตอนนี้หิวข้าว ซื้ออาหารกินก่อน เราต้องชนะด้วยนะครับถึงจะได้เงิน200ไงถ้าเราแพ้อะเราก็ได้แค่75ใช่ไหมโอเค ก็ยังดียังถือว่าได้เงินอยู่เนาะ สุดเซ็งเลย เขาเก่งกว่าเราอ่ะ แล้วแมตช์ก็หมดไปแล้วนี่ไง เราก็สามารถทำ challenge ได้เรื่อยๆเรื่อยๆทำนองนี้ไอตัวนี้นะเนี่ยจะมีขึ้นมาเรื่อยๆ เราต้องอัปเกรดดาบเราเปล่าวะแต่ผมขอดูดาบหน่อยดิ เราน่าจะอัปเกรดดาบของเราได้นะความรู้สึกผมอะ เพราะดาบผมอะเป็นเกรด rare ครับไม่ใช่เหมือนกับไอ้นี่นะ outstanding หรือเปล่าโอ้โหแล้วดู โคตรเยอะแกนดาบเฮ้ มี rare อยู่3อันครับ แล้วก็ uncommon ก็คือเกรดไม่ดีกับ common มันต้องมี super rare ดิเนาะ ต้องไปขอเลมาแน่เลยอะหนูเลอาจจะมีก็ได้นะอันนี้450เลยครับ ผมซื้อในร้านไป250เองอะแต่ขายได้คืนโคตรแพง อยากได้ดาบแบบของไคโลอะดาบที่เป็นเหมือนกับกากบาทอะโคตรเท่ โอเคเดี๋ยวขอดูดาบก่อนครับว่าเราสามารถอัปเกรดดาบของเราได้ไหมนะทำให้มันดีขึ้นไง เพราะดาบของผมอาจจะไม่ดีก็ได้เกรดอาจจะต่ำก็เลยสู้กับเขาไม่ได้ สุดเซ็งเลยเนี่ย ศึกครั้งแรกเราแพ้เลยเนี่ย โคตรเศร้า โอเคมาแล้วอ๋อมันก็เป็นที่ใส่เฉยๆ เนี่ย มันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะ แล้วก็มีคริสตัลกับ display ครับแค่นี้เอง เข้าใจแล้ว เราไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มได้ใช่ไหม อันนี้ที่ผมใช้อยู่นี่ไง ถ้าเราจะอัปเกรดเพิ่มมันต้องใช้ไงมั่ง สามารถ replace ได้เฉยๆ อันนี้จะดีกว่านะที่ผมมีอยู่อ่ะฮะ ลองใส่ดู ฮะ บีบีคุยเยอะด้วยนะคุยเก่งหนูบีบีผมอะ ฮะ เดี๋ยว น่ารักแค่หนูอะ ลองใส่อันใหม่ดูครับเผื่อจะดีกว่าเดิมนะ นี่ไง มันก็เหมือนเดิมแหละเนาะไม่ได้ต่างไง แจ่มสวยๆเลย อันนี้360แต่ที่ผมได้มา450เพราะฉะนั้นโอเค รออีกรอบนึงครับมา ต้องชนะให้ได้ สุดเศร้าเลยเมื่อกี้แพ้ พร้อมลุยไป หาพวกเจไดเกิดใหม่กัน มันน่าจะอยู่ในเมืองเนี่ยแหละ เมื่อกี้ผมหิวข้าวไงเนาะก็เลยอาจจะไม่มีพลังในการต่อสู้ทำนองนี้ข่าวนี้แหละเอ้าไอ้นี่โดนจับนาย แล้วพวกเจไดไปไหนหมดเนี่ย ไม่มีเจไดเกิดใหม่เลยเดี๋ยวนะ ภารกิจมาแล้วครับแต่ไม่มีเจไดอะ ต้องรอเจไดมาก่อนตอนนี้ แล้วไปท้าสู้กับเขานะ ภารกิจเราจะทำได้แค่รอบเดียวครับถ้าเรารับของกลุ่มต่อต้านมาแล้วมารับตรงเนี้ย มันจะหายไปเลยนะ ไม่สามารถรับเพิ่มได้อันนี้โคตรเซ็งเอาอีกแกคนเดิมเหรอ โอเคมาขออีกรอบนึงเธอ เมื่อกี้เราหิวข้าวเฉยๆหรอกคราวนี้แหละเอาจริงแล้วนะ ไม่ออมมือให้เธอแล้วนะเนี่ยพูดเลย มาขัดขวางเจไดเกิดใหม่ กับเงิน200เครดิตของเราได้ไง มันใช่เรื่องไหมเนี่ย หอมลุยมา โอ้โหวอมแวมวอมแวมอยากได้ยินเสียงเยอะกว่านี้ เสียงดาบแกว่งวอมวอม แวมวอมอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ค่อยได้ยินเนาะเห็นปะ ได้ยินแต่เสียงดาบกระทบกันนะ สุดเศร้าเลย ชึบชึบ โอ้โหไงล่ะโดดฟันไปรอบนึงเป็นไง หลบได้ไม่มีพลาดหรอกเธอคราวเนี้ย เราเรียนรู้กลยุทธ์ของเธอมาหมดแล้วพูดเลย แชปมาให้แชปมาให้ เขาก็เป็นเจไดเนาะเสื้อเหมือนกันเลยเห็นปะ ชุดเดียวกันคอสตูมอะ สุดเท่ มา เราเริ่มหลบได้แล้วนะ ถ้าไม่ได้ผมต้องไปฝึกอีกสักหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะเดี๋ยวผมต้องไปสู้กับไคโลด้วยไงไม่ใช่อะไร เพื่อจะทำให้กลุ่มของเราอ่ะเป็นกลุ่มที่ยิ่งใหญ่กันครับ โอเค ดูซิใครจะแพ้ใครจะชนะ200ต้องเป็นของเรา เราเป็นนักล่าเงินรางวัลบังอาจ มีหลบมีหลบเหรอ มีหลบเหรอฮะหลบเหรอหลบหลบใช่ไหม โอ้โหท่าก็สวยเนาะ สวยชนะใช่ไหมเนี่ย นี่ไง วอมแวมวอม ได้แล้ว200เป็นของเรา แต่ของก็ไม่ได้อะไรนะครับ เหมือนเดิม โอเค เข้าใจแล้ว เป็นการเหมือนกับหาเงินเพิ่มเติมเฉยๆ นี่ไง เราก็สามารถทำได้เรื่อยๆครับ สำหรับภารกิจ Lightsaber Challenge นั่นเอง แสดงว่าเราไม่สามารถฝึก Force ได้ ไม่มี Force เหมือนพวกเลนะ หรือไคโลอ่ะ ไม่มี เราจะเป็นแค่เหมือนกับเจไดเกิดใหม่เท่านั้น โอเคไป รับภารกิจกันดีกว่าครับ เราจะไปขึ้นยาน Millennium Falcon กัน ขอกลับพื้นที่ก่อนนะตอนนี้ มาครับ รับภารกิจกันดีกว่า ดูดูดูหนูเล มองอะไรนะหนูอ่ะ ไม่หิวข้าวเลยเหรอ อยู่นี่ตลอดเลยนะเลอ่ะ โอเค อันนี้คือภารกิจหลักครับที่ผมต้องทำนี่ไง เราต้องไปที่ยาน Millennium Falcon เพื่อไปหาชิวเบคากันครับ เขาอยู่บนยานนั่นแหละ อยู่ต้องนานแล้วด้วย เราเพิ่งรู้ไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปยาน Millennium Falcon ก่อนครับ จัดไป เขาจะมาช่วยเราแน่นอนนะพูดเลย มาครับ ลองดูซิ เพราะผมจะเห็นรูปร่างของเขาหรือเปล่านะ คราวนี้เราสามารถขึ้นยานได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องเป็นกลุ่ม pirate เลยครับ นี่ไง เขาเปิดรอเราแล้วว่า ผมอยากรู้ว่าเราจะเห็นตัวละครหรือเปล่านะ ถ้าเห็นเนี่ยจะแจ่มโคตรอ่ะ จะตื่นเต้นสุดๆ เอ้า ว้าวเข้าไปเลยเหรอ อ๋อ ดูนาย แล้วพูดอะไรอ่านไม่ออกแล้ว ไม่เห็นตัวละครครับ ก็คือเห็นแค่แผ่นโปสเตอร์ประมาณนี้ นี่ไง เขาบอกเขาน่าจะช่วยเรานะ โอเค เราก็ต้องกลับไปไอ้นั่นครับ ขึ้น X-Wing ก่อน เพื่อจะ Rescue Mission นะ เฮ้ยฮันโซโลเป็นของเราปะวะ ภารกิจคืออะไรอ่ะ ผมอ่านเมื่อกี้ไม่ออกเลยอ่ะ เขาคำรามเขาไอ้นั่นอย่างเดียวไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปขับ X-Wing ก่อนครับ เราต้องไป Rescue นะ ถึงจะผ่าน โอเค กลับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์กันดีกว่าครับ ผมก็นึกว่าเจอตัวเขาเนาะ ไม่เจอ เศร้าเลยฮะ สุดเซ็ง ถ้าเดินคู่กันได้เนี่ยจะแจ่มโคตรเลยเนาะ มาพร้อมลุย หนูบีบีขึ้นเครื่องรถ เฮ้เดี๋ยว หาทางขึ้นอยู่หนูบีบีผมอะเรียบร้อยนี่ไงขึ้นไปแล้ว เราต้องเป็น Rescue ครับ รอบนี้นะ ผมโปรในการขับยานนี้แล้วเอาขับมาหลายรอบไง เพราะว่า mission ของเราอะมันจะขับบ่อยไง ไปแล้ว ภารกิจ Rescue นี่ไง อ๋อ ก็มาช่วยเราทำนองนี้เหรอ Move in โอเค เฮ้ย ภารกิจเริ่มมันขึ้นแล้วอ่ะ อันนี้ภารกิจหลักนะ โคตรแจ่ม เสียดายหนูเลไม่ร่วมออกรบกับเราเนาะ น่าจะแจ่มกว่านี้ เฮ้ย อันนี้เหมือนกับการต่อสู้แล้วนี่ไงครับ เราผ่าน Security Door เข้ามาแล้วนะ แต่เจอพวกโดรนข้างใน เฮ้ย แจ่มโคตร โอเค ผมจะสู้ด้วยดาบ lightsaber ดีไหมวะเนี่ย หรือให้คู่หูเรา Attack โอเค ให้คู่หู Attack ดีกว่า โยนระเบิดได้นี่ไง โยนระเบิดดีกว่า ชึบ เชดตูมไปเลยทีเดียว ผมรู้แล้วไอ้ระเบิดตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะ โดนอาหารที่หลบกันใหญ่เลยครับ แล้วก็เสียงระเบิดอะโคตรดังเลยตูม ทำลายแทบทุกสิ่งเลยทีเดียว <laughs> อย่างโหด โอเค แล้วก็เข้า Factory ได้แล้ว เราเข้ามาที่แลบได้แล้วใช่ไหมเนี่ย แต่เจอ2 Stormtrooper อยู่ข้างในครับ คอร์เนอร์ จัดไปสู้ด้วยกันดีกว่าไหมเนี่ย อ่ะฮะ รวมกันเราอยู่แยกกันเราตายเป็นไงล่ะ สู้ด้วยกันโคตรแจ่มเลยครับ return มา ภารกิจผ่านไปได้ด้วยดี โดยการร่วมมือของชีเบคาแจ่ม ผ่านไหมเนี่ย ถ้าดูหนูเล ไม่หลบด้วยนะเนี่ย หนูอะ สุดเศร้าเลย สวย อยากได้ชุดเนี้ย ผมน่าจะมีแล้วครับ ชุดนี้ไง ชุดแบบโจรสลัดอากาศเนาะโคตรเท่เลย report ไป นี่ต้อง report ใครเนี่ย อ๋อ หัวหน้า โอเค เขาอยู่ไหนเนี่ย เขาไปร่วมสู้กับเราใช่ไหม นี่ไง นี่ไง กลับมาด้วยกันครับ แจ่ม เรียบร้อย
Becky
ภารกิจก็ผ่านไปอย่างสมบูรณ์แบบครับ โดยการร่วมมือของเพื่อนคู่หูของเรา สุดยอด แล้วก็ขีดตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เห็นปะใกล้5แล้วครับ ก็คือถ้าเราข้ามเส้นตรงนี้ไปอ่ะ เส้นสุดท้ายอ่ะ เราจะมีภารกิจอันใหม่มาแล้ว ตอนนี้เราไม่น่าจะทำได้ครับ ผมก็จะหาเงินไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็เก็บภารกิจตัวนี้ ให้ใกล้5ดาวที่สุดอ่ะ ขีดสุดท้าย แล้วแต่ผมจะมา part สุดท้ายกันครับ เพราะว่า part หน้า ผมจะไปสู้กับไคโลด้วยนะ นี่ไง อันนี้เป็นภารกิจของเลแล้วอ่ะ แต่น่าจะภารกิจง่ายๆแหละครับ มันต้องประมาณขีดสุดท้ายอ่ะ มันจะเป็นภารกิจหลักไงทำนองนี้ โอเค วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการบุก Rescue ตัวประกันด้านบน ดูชุดดีโคตรเท่อะ อย่างแจ่มเลยทีเดียว แล้วค่อยมาเจอกันต่อ part หน้า กับหนูเลโอน่า และ MJ กับ Star Wars DLC กันต่อ part สุดท้าย ของซีซั่นที่1แล้ว
Arvini Fenazay. Yaba.
วันนี้ ได้เวลาพักผ่อน เดี๋ยว
Bimba Sharspa Rogoya.
ไปแล้วครั บ เฮ้ หนูวีบีคุยเยอะหนูอะ ใช่เรื่องไหมเนี่ย เด้อน่ารักสุด
Sobi Fazoo. Yishla Boo. Oh, Norfa West.